สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆเรือใบสีฟ้าใน YouTube Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ มาอัปเดตข่าวสารประจำวันกันนะฮะ วันนี้วันอังคารที่ 27 เดือนมิถุนายน พศ 2566 อยู่กับผมแอดมินตะ TCityzens คนเดิมนะครับ สำหรับข่าวสารของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ กัปตันกุนโดอำลาเรือใบเปิดตัวบาร์ซ่า แล้วก็สื่อ tier 1นะครับ รายงานตรงกัน ว่าซิตี้นั้นได้ทำการยื่นซื้อเดแคลนไรซ์อย่างเป็นทางการแล้ว แล้วก็มีเรื่องของคายวอลเกอร์เกี่ยวกับการตัดสินใจของเขานะฮะว่าจะอยู่ต่อหรือว่าย้ายออกจากทีมก็มีมาให้ติดตามเช่นเดียวกัน หรือไปถึงดีลขาเข้าแล้วก็ขาออกอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เดี๋ยวมีมาให้ติดตามในคลิปนี้เลย แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้าสำหรับแฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมฝากถึงสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่อยากจะลงสินค้าโฆษณาต่างๆก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงเลยใน contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกไลฟ์เลยนะครับสุดท้ายเป็นเรื่องของ supporter membership นะครับแฟนๆท่านไหนอยากจะ support ช่อง มีนะฮะ80 บาทกับ150 บาท 2 ระดับแล้วก็ฟีเจอร์ Super Thanks Super Chat เปิดแล้วเรียบร้อยขอบคุณล่วงหน้าเอาไว้เลยนะครับผมมาเริ่มข่าวสารประจำวันนี้กันนะครับ ก็เป็นอัปเดตตลาดซื้อขายเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ไม่มีอะไรอื่นนอกจากเรื่องตลาดซื้อขายแล้วก็ บางทีเนี่ยผมเข้าใจนะว่ามันอาจจะ แอบน่าเบื่อหน่อยๆเพราะว่าข่าวในแต่ละดีลเนี่ยมันก็วนไปวนมานะครับมีอยู่ไม่กี่ดีลหรอกซิตี้อ่ะนะฮะจริงๆใครได้ฟังClubBluemoon เมื่อคืนเนี่ยก็จะรู้เลยว่าดีลขาเข้าของเรามันมีแค่3ดีลนะครับโควาซิช กวาดิโอน เดแคนไรส์นะครับ เริ่มกันที่ขาออกกันบ้างวันนี้นะฮะตลาดซื้อขายขาออก นะปกติจะเริ่มขาเข้าประจำเนาะวันนี้มาเริ่มที่ขาออกกันบ้าง ก็ทางการแล้วนะครับสำหรับกัปตันกุนโดหรือว่า กัปตันอิลคายกุนโดกันของเรา ล่าสุดสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็แถลงปล่อยตัวแล้วก็ขอบคุณอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับการย้ายออกจากทีมของเขาแบบฟรีเอเจนต์ นะฮะหลังจากรับใช้สโมสรมาตั้งแต่ฤดูกาล 2016-2017 นะครับจนถึงฤดูกาลล่าสุดนะครับ 2022-2023 23 นะครับ ก็รวม <laughs> เรียกว่าการลงสนามนะครับของเขาเนี่ยตั้งแต่ปีแรกจนถึง ปีสุดท้าย นะครับ 304 นัด นะทำไป 60 ประตู 40 แอสซิสต์ แชมป์พรีเมียร์ลีก 5 สมัย 1 UCL 2 FA Cup 4 คาราบาวคัพ แล้วก็ 2 Community Shield นะครับ เรียกว่าเป็นนี่คือความสำเร็จแล้วก็สิ่งที่เขามอบเอาไว้ให้กับ สโมสรเรือใบสีฟ้าของเรา แล้วก็หลายๆคนคงไม่สามารถลืมเลือน นะสิ่งที่เขาทำได้ลูกยิงต่างๆนานาพาเราคว้าแชมป์สำคัญสำคัญโกงตายในช่วงสำคัญสำคัญ นะครับอิลคายกุนโดกันเนี่ยได้เรียกว่า เผยแพร่ถ้อยแถลงของตัวเองในการขอบคุณสโมสรแฟนๆนักเตะนะครับลงในช่องทางโซเชียลมีเดียของเขา นะฮะโดยใจความสั้นๆนะผมหยิบยกมาเนี่ยเขาบอกว่าผมอยากจะขอบคุณ นะครับแล้วก็อยากให้พวกคุณได้รู้เอาไว้นะครับว่าผมจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ตลอดไปไม่มีอะไรจะทำลายความผูกพันนี้ได้และมันเป็นความรักในระดับที่สูงที่สุดที่ผมจะสามารถให้ได้ทั้งหมดนั้นผมสามารถกล่าวได้เพียงแค่ว่าคำขอบคุณนะครับก็คือ อยากจะกล่าวให้ได้มากกว่านี้แหละแต่ คำสุดท้ายเนี่ยที่มันรวมทุกสิ่งอย่างก็คือคำขอบคุณนั่นเอง นะฮะกุนโดยังได้ทิ้งท้ายด้วยนะครับบอกว่า ผมเนี่ยจะเก็บสโมสรแห่งนี้เอาไว้ในใจเสมอแล้วก็กับประโยคคลาสสิกเนาะ Once a blue always a blue นะครับ ก็นั่นแหละนี่คือ กัปตันกุนโดของพวกเรานะครับ จริงๆมันมี detail เพิ่มเติมนะเกี่ยวกับเรื่อง การย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเขาเนี่ยเพราะว่าหลายๆคนคง มีข้อสงสัยแฟนๆบอลหลายๆคนเนี่ยสงสัยแฟนซิตี้เนี่ยว่าเอ๊ะนักเตะระดับ legend ระดับตำนานระดับ iconic ระดับความสำคัญของสโมสรขนาดนี้เนี่ยยิงพาซิตี้คว้าแชมป์หลายๆรายการในช่วงหลังๆมาเนี่ยเป็นคนสำคัญเนี่ยทำไมถึงไม่สามารถต่อสัญญาได้ ก็มี การเปิดเผยออกมานะครับจาก เนี่ย พอล บาลัสนะครับ จาก Atlantic UK จริงๆเขาเคยเป็นสายซิตี้นะแต่ว่าล่าสุดเขาย้ายไปเป็นสายบาร์ซ่าแหละ นะครับเขาเนี่ยเปิดเผย detail เพิ่มเติมนะเขาบอกว่า สำหรับเรื่องของการตัดสินใจย้ายออกของกุนโดกันเนี่ยแมนซิตี้เองเนี่ยนะครับสโมสรเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้าหากว่าสโมสรเนี่ยยื่นข้อเสนอ2 ปีให้กับกุนโดกันพิจารณาเนี่ยเชื่อว่านักเตะจะเลือกอยู่กับทีมต่อนะ แต่ว่าซิตี้นั้นเลือกที่จะไม่ทำแบบนั้นนะครับเลือกที่จะ ทำเงื่อนไขภายใต้ขอบเขตธุรกิจของสโมสรซึ่งก็เป็นการ plan เอาไว้อยู่แล้วนะครับสำหรับนักเตะที่อายุมากเราจะเห็นได้จากอดีตอย่างเช่นแฟร์นันดินโญ่ที่ ซิตี้นั้นก็ต่อสัญญาปีต่อปีแต่ว่า นะแฟร์นั้นเขายอมรับสัญญาปีต่อปีนะครับแต่ว่ากุนโดกันเนี่ยเขาอาจจะมองต่างซึ่งมันก็ไม่ใช่ความผิดของทางนักเตะแล้วก็สโมสรที่มันมีความคิดเห็นไม่ตรงกัน นะครับกุนโดเขาอาจจะอยากได้สัญญาที่มันมากกว่า1ปีเพื่อการันตีความมั่นคงในอาชีพการค้าแข่งแล้วก็ชีวิตของเขาซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไร นะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เลยทำให้เกิดการ แยกย้ายกันไป จริงๆเนี่ยพอบอลลัสเนี่ยเปิดเผยได้ว่ากุนโดกันเนี่ยได้ เรียกว่าได้สิทธิ์ในการขึ้นค่าจ้างด้วยนะหลังจากพาทีมประสบความสำเร็จคว้าทริปเปิลแชมป์ ถ้าสมมุติว่าต่อสัญญากับซิตี้ออกไปอีกปีนึงเนี่ยแน่นอนว่าค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับแต่ว่ากุนโดคงไม่ได้ต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นอย่างเดียวเขาต้องการ อาจจะต้องการเรื่องของระยะเวลาในสัญญาที่มันมากขึ้นมากกว่า1ปีด้วยนั่นเอง นะฮะ ซิตี้เนี่ยเขาบอกว่าซิตี้ไม่ต้องการทำสัญญาจ้างหลายปีกับผู้เล่นที่อายุมากนะครับซึ่งกุนโดเนี่ยกำลังจะอายุครบ33ปีในเดือนตุลาคมนี้แล้ว นะ แล้วก็ เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือแหล่งข่าวใกล้ชิดของกุนโดกันเนี่ยนะครับเขา กล่าวเพิ่มเติมบอกว่าเหตุผลอันดับหนึ่งเลยที่เลือกจะออกจากซิตี้ไม่ใช่เรื่องสัญญาที่ตกลงกันไม่ได้นะครับ อันดับหนึ่งเลยเขาบอกว่าเป็นเรื่องความปรารถนาในการใช้ชีวิตใหม่ในการ พบเจอกับประสบการณ์ใหม่เรื่องความท้าทายใหม่อันนี้คืออันดับหนึ่งที่เขาต้องการย้ายออกคือเขาอยากจะเจอ เรียกว่าไปอยู่ในเมืองใหม่ๆเนาะไปอยู่ประสบการณ์ค้าแข้งใหม่ๆในลีกใหม่ต่างแดนอะไรแบบนี้นะเพราะว่าก็รู้สึกว่าอาจจะอิ่มตัวกับซิตี้ที่อังกฤษแล้วอันนี้คือเหตุผลอันดับหนึ่งอันดับ2ก็น่าจะรองมาก็เรื่องของการตกลงสัญญาระยะที่มันมากกว่า1ปีกันไม่ได้ นะครับกุนโดกันเนี่ยเชื่อว่าซิตี้เป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกนะแต่ว่าบาร์เซโลนาเองเนี่ยเขาบอกว่าก็โน้มน้าวกุนโดกันได้เหมือนกันในเรื่องของการเล่นฟุตบอล อะไรแบบนี้ นะครับก็ไม่ต้องหาแพะหรอกครับในเรื่องของกุนโดกันนะว่าสโมสรผิดที่ต่อไม่ได้สำหรับคนที่อยากให้กุนโดอยู่ต่อเนาะ แบบสโมสรผิดนะเนี่ยที่ปล่อยกุนโดกันไปนักเตะระดับนี้อะไรเงี้ยผมว่าไม่ต้องไปคิดมากนะครับเพราะว่าถ้าจะคิดแบบสวยๆนะ จังหวะที่เขาลงตอนนี้มันก็สวยมากอยู่แล้วนะพาทีมคว้าแชมป์นู่นนั่นนี่ทริปเปิลแชมป์ยิ่งใหญ่ปลดล็อก UCL ได้ ถ้าสมมติว่าเขาอยู่กับทีมต่อไปอายุเยอะมากขึ้นเล่นผิดเล่นพลาดพาทีมเสียหายขึ้นมา ไปลงตอนเสียหายคนก็จำภาพตรงนั้น ผมว่านี่เป็นการ อำลาทีมที่สวยงามมากๆแล้วแหละของกัปตันกุนโดกันเนาะผมก็คิดว่าแฟนๆซิตี้ก็คงจะเข้าใจสโมสรแล้วก็เข้าใจนักเตะด้วยนะครับกุนโดกันก็นะเปิดตัวกับบาร์ซ่านะบาร์ซ่าก็ลงรูปเป็นทางการประกาศคว้าตัวกุนโดกันแล้วนี่ก็ทำภาพด้วยนี่จับมือกับ เลวานนะ เคยค้าแข้งที่ดอร์ทมุนด์เหมือนกัน สำหรับ2คนนี้ นะครับก็กลับมา ประสานงานกัน <laughs> ที่บาร์ซ่า นะครับ นี่เป็นในส่วนของดีลขาออก confirm deal นะครับสำหรับอิลคายกุนโดกันนะย้ายไป ขึ้นยานแม่บาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้กัปตันโชคดีนะกับเส้นทางการค้าแข้ง ในช่วงสุดท้ายในระดับสูงนะผมว่าอย่างนั้นนะ ของเขาแล้วกันนะครับขอให้มีความสุขทั้งในชีวิตนอกสนามแล้วก็ในสนามด้วยนะครับ อีกคนนึงนะคนต่อมาเป็นนี่เลยบังเรส นะครับที่ก็มีข่าวว่าจะ ย้ายออกเหมือนกันหรือว่ามีได้รับข้อเสนอนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นการรายงานมาจากคริสวิลเลอร์นะครับจากทาง Daily Mail รายงานว่าริยาดมาเรสเนี่ยจะได้รับข้อเสนอ นะจากทางฝั่งซาอุดิอาระเบียจากทางทีมอัลอาลีนะครับข้อเสนอตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า มูลค่าเนี่ย ถึงราวๆ43ล้านปอนด์ต่อปีนะครับอันนี้คือค่าเหนื่อยนะ นี่คือค่าเหนื่อยนะครับพร้อมกับโบนัส โคตรเยอะ <laughs> สำหรับสัญญา2ปี นะครับ มาเรสเนี่ยสนใจนะทางคริสวิลเลอร์บอกว่าสนใจที่จะ ยุติอาชีพการค้าแข้งของเขาเนี่ยในซูเปอร์ลีก ของทางซาอุนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นที่แน่ชัดนะว่าจะ เลือกย้ายออกไปเล่นที่ลีกซาอุเนี่ยในช่วงซัมเมอร์นี้เลยหรือเปล่าหลังจากเพิ่ง พาแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์มาได้ นะยังต้องรอความชัดเจนแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่รายงานก็คือซานติ เออูนานะครับ ก็รายงานว่าซิตี้นั้นไม่ต้องการขาย ริยาดมาเรสออกจากทีมนะในช่วงซัมเมอร์นี้ผมเชื่อว่า ซิตี้ไม่ได้อยากจะขายมาเรสตอนนี้นะโดยเฉพาะในฤดูกาลที่กำลังจะถึงน่าจะอยากเก็บเอาไว้อยู่ นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขึ้นอยู่กับนักเตะด้วยนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับทางฝั่งซาอุ ด้วยว่าจะยื่นข้อเสนอมา ล่อตาล่อใจซิตี้ได้หรือเปล่าแล้วก็ล่อตาล่อใจมาเรสได้หรือเปล่าในการที่จะโยกไปย้ายไปเล่นเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นไปตามที่ Daily Mail รายงานเนี่ยคือมาเรสเขาก็แอบสนใจแหละว่า ไปโกยเงินในช่วง บั้นสุดท้ายเนี่ยนะในการเล่นระดับสูงเนี่ย ที่ซาอุก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดี นะครับอันนี้ก็ต้องรอดูเกาะสถานการณ์กันต่อไปสำหรับริยาดมาเรส คนต่อมาเป็นนี่เลยพี่อ้อยของผมคายวอลเกอร์คนนี้ก็มีข่าวทุกๆวันเหมือนกันในเรื่องของการย้ายออกจากทีมหรือว่าต่อสัญญาเพิ่ม ล่าสุดเป็นจากฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับรายงานบอกว่าทั้งบาเยิร์นแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นต่างยื่นข้อเสนอให้กับคายวอลเกอร์นั้นกำลังพิจารณา ซึ่งบาเยิร์นเนี่ยพยายามเซ็นสัญญากับคายวอลเกอร์นะครับเพื่อที่จะนำเข้ามาเป็น แบ็คขวาคนใหม่ของทีม ส่วนแมนซิตี้นั้นก็เสนอสัญญาฉบับใหม่นะเป็นการต่อสัญญาให้กับวอลเกอร์ได้พิจารณาเหมือนกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และก็ยังคงยืนยันความต้องการด้วยว่าต้องการจะให้นักเตะนั้น ส่ง green light กลับมาก็คือไฟเขียวแบบต่อสัญญาเพิ่มกับทีมออกไป ทั้งนี้ทั้งนั้น โรมาโน่ทิ้งท้ายบอกว่าการตัดสินใจขึ้นอยู่ กับตัวผู้เล่น แล้วก็คาดว่าน่าจะตัดสินใจในอีกไม่ช้านี้นะครับ ในเร็วๆนี้ก็น่าจะมีการตัดสินใจของคายวอลเกอร์ออกมา อันนี้ก็ต้องรอติดตามต่อไปเหมือนกันว่าเจ้าตัวจะตัดสินใจแบบไหน คล้ายๆกับกุนโดนะว่าจะตัดสินใจยังไงจะไปหรือจะย้าย นะ อันนี้ก็เป็นกรณีของทางคายวอลเกอร์นะครับ ก็นี่แหละหลักๆเลยบาเยิร์นนะครับที่ดูจะ มีความเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับ คายวอลเกอร์ในการย้ายออกนะ ทีนี้จบขาออกกันแล้วนะครับ มาสู่ในส่วนของดิวขาเข้ากันบ้างแน่นอนนะครับ ก็ Official สำหรับ Declan Rice นะครับ เป็นการรายงานมาจาก นักข่าว tier 1เดวิดออนสตีนเทพเดวิด <laughs> จาก The Athletic UK รายงานนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้รายงานแล้วว่าซิตี้นั้นกระโดดไปร่วมวงล่า Declan Rice กับอาร์เซนอลแบบจริงจัง งั้นหลังจากปล่อยกุนโดกันออกจากทีมไปเนาะล่าสุดเมื่อคืน นะครับเมื่อคืนเดวิดออนสตีนรายงาน ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ ให้กับเวสต์แฮม เพื่อคว้าตัวเดคเคนไรซ์แล้วนะครับ โดยข้อเสนอครั้งนี้ของซิตี้เนี่ยที่ยื่นไปเนี่ยมีมูลค่าแพ็กเกจรวมอยู่ที่ 90 ล้านปอนด์แบ่งเป็นเงินต้น 80 ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก 10 ล้านปอนด์ซึ่งมูลค่ารวมเนี่ยนะครับ 90 ล้านปอนด์ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับข้อเสนอที่ 2 ของทางอาร์เซนอลที่โดนเวสต์แฮมปรับตกไป แต่ ถ้าไปดูในสัดส่วนของเงินต้นกับ add-on เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ของอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ที่เงินต้น 75 ล้านปอนด์บวกกับ add-on 15 ล้านปอนด์ซึ่งเวสต์แฮมมองว่า ไม่ประทับใจ ส่วนหนึ่งเลย แบ่งอาร์เซนอลเนี่ยแบ่งจ่ายไอ้75 ก้อนแรกเนี่ยเป็น 5 งวด เป็น 5 งวด 15 ส่วนหลังเป็น add-on ที่มีความเป็นไปได้ต่ำที่เวสต์แฮมจะได้ แต่กับแมนซิตี้เนี่ย 90 เหมือนกันนะครับที่ยื่นไปทางการที่เขารายงาน เงินต้น 80 นะฮะ แล้วก็แบ่งจ่ายเนี่ยอันนี้ไม่ได้มีdetail เพิ่มแต่คาดว่าน่าจะแบ่งจ่ายงวดน้อยกว่าอาร์เซนอลสำหรับเงินต้น 80 นะ add-on อีก 10 ล้านปอนด์เนี่ย มีความเป็นไปได้มากกว่าอาร์เซนอลซึ่งถ้าอิงจากข้อมูลก่อนหน้านี้ก็คือ ผลงานไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลงานของนักเตะแต่ขึ้นอยู่กับผลงานของสโมสรก็คือถ้าหากสโมสรได้แชมป์ก็เอาไปเลย10 ล้านอะไรแบบนี้คือมันเป็นไปได้มากกว่า นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เวสต์แฮมเขาจะตอบตกลง ก็ได้นะแต่ผมยังมองว่าแล้วก็สื่อหลายๆสำนักมองว่ามันอาจจะ ยังไม่ใช่คำตอบของเวสต์แฮมอยู่ดีถึงแม้ว่าข้อเสนอมันจะดูมีทิศทางที่ดีกว่าอาร์เซนอลในแพ็กเกจ90 ล้านปอนด์เท่ากัน นะครับ อีกคนนึงทางด้านฟาบริซิโอโรมาโนนะครับโรมาโนเนี่ย รายงานตรงกันกับเดวิดออนสตีนนะครับเช่นเดียวกันทั้งเรื่องการยื่นซื้ออย่างเป็นทางการแล้วก็รวมถึงมูลค่าที่ยื่นซื้อด้วยไอ้90 ล้านปอนด์80บวก10 เหมือนกันเลยนะฮะโรมาโนรายงานตรงกับเดวิดออนสตีน นะครับแล้วก็โรมาโนเนี่ยยังกล่าวว่าอาร์เซนอลนั้นจะทำการเสนอราคาอย่างเป็นทางการครั้งที่3นะเพื่อตอบสนองต่อข้อเสนอของแมนซิตี้ นะครับหลังจากที่มีการปฏิเสธ การเสนอราคาครั้งที่2ของอาร์เซนอลเนี่ยในเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือจะบิดสู้นั่นแหละ พอเห็นซิตี้โอเคซิตี้โอเคชัดเจนจะเอาใช่ไหมยื่นไปทางการแล้ว อาร์เซนอลก็รออยู่รอว่าซิตี้จะยื่นไหมพอยื่นปุ๊บเนี่ยโรมาโน่ก็บอกว่าเดี๋ยวแน่นอนนะครับอาร์เซนอลจะบิดสู้ครั้งที่3แน่นอนเพื่อตอบสนองที่ซิตี้นั้นก็แสดงความชัดเจนจริงจังในการว่าจะอยากจะคว้าไรซ์เหมือนกัน ทางด้าน เจคอบสไตเบิร์กนะครับของทาง The Guardian รายงานว่าไรซ์เนี่ยได้มีการพบกับเป๊ปนะครับในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็แหล่งข่าวนะครับที่เขาได้รับเนี่ยเชื่อว่าแมนซิตี้จะหาทางทำข้อตกลงให้สำเร็จในดีลของไรซ์ นะก็คือซิตี้มีความจริงจัง มากๆแหละในดีลของไรซ์นะครับตอนนี้นะเพราะว่ายื่นซื้อทางการ อีกคนนึงก็จะเป็นซามี่ม็อกเบลแล้วก็ไซมอนโจนส์ของ Daily Mail รายงานนะครับ ก็รายงานว่าเวสต์แฮมเนี่ยมีความคิดที่จะปฏิเสธข้อเสนอครั้งแรกของแมนซิตี้นะที่ยื่นไป 90 เนี่ย นะครับสำหรับ ดีลของเดแคลนไรซ์ นะฮะอย่างไรก็ตามสรุปก็คือตอนนี้เวสต์แฮมเหมือนจะยืนยันชัดเจนนะครับว่า ต้องการค่าตัวเนี่ยอย่างน้อย100ล้านปอนด์คือปักป้ายเอาไว้100ล้าน ปักป้ายขายไว้100ล้านอย่างน้อยๆเนี่ย100ล้านแล้วค่อยมาคุยกัน แต่ตอนนี้ทั้งสองทีมเนี่ยเพิ่ง เรียกว่าบิดเข้ามาเนี่ย คนละ90มันขาดแกปอีก10ซึ่งผมว่า ทั้งสองทีมน่าจะบิดไปถึงแต่ว่าไอสัดส่วนต่างๆเนี่ยต้องมาดูว่าสัดส่วนใครมันล่อตาล่อใจเวสต์แฮมมากกว่ากัน นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้โรมาโน่ก็รายงานว่าไรซ์เองก็เปิดกว้างนะในการว่าจะย้ายไปอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ก็เปิดกว้างเหมือนกันไม่ได้แบบถึงแม้ว่าโอเคเขาอยากจะอยู่ ลอนดอนมากกว่าแหละอาจจะเหลื่อมๆไปทางอาร์เซนอลถ้าเป็นไปได้เพราะมันไม่ต้องย้ายเมืองแต่เขาเองก็เปิดกว้างเหมือนกันในการย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่งั้นซิตี้คงจะไม่กล้าบิดครั้งแรกหรอกนะครับ ก็คงจะได้มีการคุยกับ ฝั่งนักเตะบ้าง เล็กน้อยแล้วว่าเอ้ย ใจยังมีบ้างหรือเปล่านะครับ ถึงกล้ายื่นผมว่าไลซ์เองก็น่าจะพอมีใจกับซิตี้บ้างแหละไม่งั้นซิตี้คงไม่กล้าบิดยื่นเข้าไป เพราะฉะนั้นต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปนะครับว่าทางเวสต์แฮมจะตอบรับข้อเสนอครั้งแรกของซิตี้อย่างไรจะปัดตกเลยหรือไม่หรือจะรับเลย <laughs> ถ้ารับเลยนี่ก็โอ้ยสุดเลยนะแต่ผมว่าไม่แต่ผมว่าเวสต์แฮมยังจะดึงต่อเพื่อให้ได้ราคาที่เขาต้องการ นะครับต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ เวสต์แฮม แล้วก็ดีลของเดคแลน ไรซ์ที่เราก็ดูจะจริงจัง แบบขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ปิดท้ายกันที่นี่เลยนะฮะ พี่เจ๋งบิ๊กแอด ไม่ใช่ ยอสโก กวาดิโอนนะครับจริงๆข่าวเนี่ย มันเป็นข่าวที่ผมรายงานแล้วเมื่อวานแหละ ก็สรุปทิศทางล่าสุดนะก็คือตอนนี้เนี่ย personal terms ตกลง เงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะเนี่ยบรรลุไปแล้วนะครับไม่น่าเป็นห่วงแหละเหลือแค่เรื่องค่าตัวเท่านั้นไซมอนสโตน BBC เนี่ยรายงานว่าไลป์ซิกต้องการอย่างน้อย100ล้านยูโรสำหรับ ยอสโก กวาดิโอนเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้ ชาลีไวท์นะครับของทาง The Sun ก็รายงานเหมือนกันว่า ไลป์ซิกเนี่ยจะปล่อยกวาดิโอนออกจากทีมหากพวกเขาได้รับเงินราวๆ78ล้านปอนด์บวกโบนัสนะครับซึ่งมันจะทำให้แพ็กเกจรวมเป็น85ล้านปอนด์หรือ100ล้านยูโรนะครับแล้วก็แมนซิตี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยจะพร้อมจะเสนอราคานะครับที่68ล้านปอนด์นะครับซึ่งเหมือนเป็นการยิงหมัดแยบไปก่อนว่าจะปล่อยหรือเปล่าแต่ก็คาดว่าน่าจะไม่เพียงพอเพราะพวกเขายืนยันว่าต้อง85ล้านปอนด์หรือ100ล้านยูโรนะครับถึงจะปล่อยกวาดิโอนออกมา แล้วก็ทาง ชาลีไวของเดอะซันเนี่ยก็รายงานด้วยว่าซิกิเนี่ยผู้อำนวยการกีฬาของซิตี้นั้นก็เรียกว่าได้พบกับตัวแทนของกวาดิโอนแล้ว นะครับแล้วก็น่าจะมีการพูดคุยแล้วก็บรรลุข้อตกลงส่วนตัวไปแล้วนั่นแหละเหลือแค่ค่าตัว นะครับซึ่งผมมองว่า ถ้าไลป์ซิกจะยืนยันจะเอา85จริงๆ ผมว่าซิตี้จ่าย ผมว่าซิตี้จ่ายเพราะว่าเป๊ปอยากได้มากๆใครอยากฟัง detail อะไรมากกว่านี้นะ ว่ามันแพงยังไง แล้วมันคิดยังไงมันถึงอะไรยังไงบัญชี Financial Fair Play จะมีปัญหาไหมไปฟังClubBluemoonเมื่อคืนได้นะครับพวกเรามีพูดถึง ทั้งพี่ชุทั้งผมทั้งพี่เดียทั้งวิลเลียมว่าทำไมมันถึงต้องแพงเงินมันเฟ้อเศรษฐกิจมันอะไรมันอะไรยังไงนะครับ ย้อนกลับไปฟังได้ครับการClubBluemoon EP ที่44เมื่อคืนนี้นะครับมีการพูดคุยกันเอาไว้ทั้ง3ดีลเลยทั้งกวาดิโอนโควาซิกแล้วก็เดแคนไรซ์ นะครับนี่ก็เป็นข่าวของกวาดิโอนล่าสุด สรุปสั้นๆจากClubBlueMoonเมื่อคืนแล้วกัน ชูบอกว่า ไม่น่าพลาด ไม่น่าพลาด นะสำหรับกวาร์ดิโอนน่าจะเป็นดีลที่2สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะแต่รอแค่ว่าจะตกลงค่าตัวกันได้ เมื่อไหร่ช้าเร็วเท่านั้นเอง นะฮะก็นี่เป็นข่าวสารทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาอัปเดตและก็เล่าสู่กันฟังให้กับแฟนๆเรือใบสีฟ้าได้รับฟังกันในวันนี้นะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันสำหรับเวลาในการรายงานข่าวของผมกับ YouTube Channel TCityzens วันนี้หมดลงแล้วนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ Come on City!